สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ Play Off รอบแรกได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นี่เป็นไงทีมที่ผมใส่เสื้อแชมป์เก่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ Denver Nuggets เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมหมูหมูอย่างลอสแอนเจลิส Lakers ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ย ฝั่ง Denver Nuggets เนี่ยก็เล่นอยู่ในฟอร์มเดิมเลย Nikolajokic เล่นได้ดีมาก เล่นวงในฮุกซ้ายฮุกขวาเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำส่วนฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers ก็ได้ลุงเจมส์เนี่ยโชคดี วันนี้ผีเข้ายิง 3 แต้มลงแรกๆ แล้วก็แบบแฟนเลเกอร์เขาเฮเฮเฮแบบว่าเอ้ยวันนี้มาแน่อะไรเงี้ย พวกแฟนเลเกอร์มันก็ขึ้นนำไปก่อน ตอนแรก 33-25 ไอ้พวกนั้นเหิมเลย คิดว่าตัวเองมาแล้ววันนี้คิดว่ามีโอกาสตบพวกเรา ซึ่งเข้าสู่ quarter ที่2 Denver Nuggets เริ่มเซตเกมได้ เริ่มเล่นเกมรับได้ สร้างความอึดอัดให้ลอสแอนเจลิส Lakers และก็ค่อยๆเก็บแต้มคืนมา jamalmurray เริ่มแสดงฟอร์มที่ถูกต้อง michealporterjr ยิงนอกได้ เก็บข้างในได้ เก็บแต้มไล่มาเรื่อยๆ จบครึ่งแรกเนี่ย จริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องเสมอกัน 60 เท่า พะโทแต่ไอ้ลุงเจมเนี่ยดันไปยิงไกลๆแล้วไปฟลุกลง เลยขึ้นนำไป 63 60-57 ห่างกันนิดเดียว ก็ถือว่าไม่เยอะห่างกัน 3 แต้มไอ้ลุงเจมมันไปฟลุกยิงลูกนั้นไงห่าง 3 แต้ม เข้าสู่ quarter ที่ 3 quarter ที่ 3 เท่านั้นแหละ เล่นกันไป กลาง quarter ที่ 3 ยังสูสี พอพวกเราเอาจริงเท่านั้นแหละ Denver Nuggets อย่างพวกเรา ก็ตอนแรกเนี่ยจะบอกให้ครึ่งแรกอ่ะเราฟอร์มการยิงไม่ดี แต่ว่า KCP ของพวกเรา อาจารย์ไก่ KCP เนี่ยยิง 3 แต้มได้ติดกัน พา Denver Nuggets run 13 แต้ม ก่อนที่โยคิดจะถลุงต่ออีกชุดหนึ่ง เป็นชุดที่ run ยาวๆทำให้ Denver Nuggets ของพวกเราใน quarter ที่ 3 กลับมานำ 89-78 ถึงตอนนั้นเนี่ยเรตติ้ง NBA นี่ตกฮวบเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมแฟนเลเกอร์แม่งปิดทีวีกันไปหมดแล้ว ถอดใจมาหมดแล้ว โพสต์ Facebook ยอมแพ้ 4-0 4-0 4-0 กันหมดแล้ว ไอเราก็สบายๆ เปิด quarter ที่ 4 มา เราก็ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่องขึ้นนำ15 แต้ม ถึงตอนนั้นเนี่ยจบละ คือตอนนั้นเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเก็บกระเป๋าเตรียมบินไปแข่งต่อเกมละ เรียกว่าสบายๆแล้วก็เล่นกันต่อไป เลเกอร์ก็ไล่มานิดหน่อยทำเป็นดีใจเราปล่อยให้ไง ให้ไล่มา แต่สุดท้ายเราก็คุมเกมไว้หมดละ จบเกม Denver Nuggets ชนะด้วยสกอร์ 114-103 เป็นหนึ่งเกมที่สบายๆ พวกเราสบายมือมากๆ สถิติเด่นๆหลังเกมนะครับ วันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เสีย turnover ไป 12 ครั้ง เสียไป 14 คะแนน ส่วน Denver Nuggets ของเราเนี่ยก็มีผู้เล่นตัวสำรองทำแต้มได้ดีกว่ากดไป 17 คะแนนนะครับ ด้านอื่นๆเนี่ย rebound เดนเวอร์ rebound ดีกว่าได้ไป 49 ครั้งเลเกอร์ได้ไป 40 ครั้ง assist เดนเวอร์ดีกว่า 27 ครั้งเลเกอร์ 22 ครั้ง 3 แต้มพวกเรายิงดีกว่า 55.7%ส่วน Lakers 27.6%มันจะไปสู้อะไรเราได้ Second chance ลอสแอนเจลิส Lakers เก็บได้แค่ 8 คะแนน nikolajokic ถลุงวงในกดไป 18 คะแนน fast break Denver Nuggets ก็ทำได้ดีกว่ากดไป 21 คะแนน แล้วก็จุดที่มันเหนื่อยๆเนี่ย Lakers turnover เยอะ turnover 12 ครั้ง เสียแต้มไป 14 คะแนน มันจะเอาอะไรไปสู้พวกเรา ใช่ไหม เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้ ประเด็นแรกนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ยังเป็นความยอดเยี่ยมของ nikolajokic นะครับ nikolajokic เนี่ยเล่นดีตั้งแต่เริ่มยันจบ วันนี้โยคิชเนี่ยมี 32 คะแนน 12 rebound 7 assist field goal โดยรวม 65% 3 แต้มยิงลูกสำคัญฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers ยิงไป 1 ลูก field goal 33%ก็ ยังเป็นหนึ่งจุดที่ยังมองไม่เห็นนะว่า Lakers จะหยุดโยคิชยังไง วันนี้การเล่นเกมรับเนี่ยเขาเปิดเกมมาด้วยการเอา ruihachimura มาจับ ruihachimura มาจับก็ได้แค่ประมาณหนึ่งอ่ะได้แค่โยคิชเหนื่อยประมาณหนึ่งแต่จุดบอดของruihachimuraเนี่ยเมื่อเกิดการยิงเกิดขึ้นโยคิชมีไซส์รูปร่างที่ดีกว่า แล้วพอไปขุกใต้แป้นน่ะruihachimuraจะเสียเปรียบเรื่อง rebound เกมรุก จุดนี้เป็นจุดใหญ่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีวนจับเอา AD มาจับ anthonydavis มาจับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการฟาวล์ก็จะกระทบกับทีม มีการสลับสวิตช์ไปมาเป็นลุงเจมมาจับนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ลุงเจมนี้จับไม่ได้เลย ต้องบอกว่าณจุดนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าใครจะหยุดnikolajokicได้ step วงในโคตรจะชัวร์ฮุกซ้ายฮุกขวาหน้าห่วงหลังห่วง ยิงระยะกลาง 3 แต้ม สักพักหนึ่งเกมกำลังโลกๆมาพักบอลจ่ายบอลได้อีกก็ ยอดเยี่ยมมากๆครับ ผมว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นของยุคนี้แบบปฏิเสธไม่ได้นะ ประเด็นที่2เนี่ย จุดที่แฟน Lakers ดีใจก็คือประเด็นที่2เนี่ยมันคือเรื่อง 3 คะแนนล้วนๆเลย ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยที่ Denver Nuggets ยังแต้มตามลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเนื่องจาก 3 แต้มเขาไม่ทำการ เขายิง 23 ลง 6 field goal 26%ครึ่งแรกเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ย KCP มาบาหายหาย แล้วก็ michealporterjr เนี่ยแทบจะไม่มาเลย jamalmurray ก็ไม่ได้ยิงอะไรเด่นชัด ยิงอยู่ 20%แต่เขาได้มีโอกาสได้ยิงโล่งๆ พอ quarter ที่ 3 เครื่องมันติดแล้วมันวิ่งเหงื่อซึมเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วมันยิงแบบเป็นชุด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 เนี่ยก็ต้องไส้แตกเป็นตามระเบียบนะครับ ในครึ่งหลังเนี่ย Denver Nuggets ยิง 3 แต้มลงไป 9 ลูก field goal 47%ซึ่งคนที่ยิงหนักๆเนี่ย michealporterjr กดไป 2 nikolajokic กดไป 1 KCP ยิงไป 4 ลูก field goal 57%jamalmurray ของเราเนี่ยยิงไป 2 ลูก field goal 100%ประเด็น 3 แต้มที่ยิงดีในช่วงครึ่งหลัง ก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดขาดของเกมนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 เนี่ย ถึงจุดเนี้ย Lakers ยังเป็นทีมที่มีปัญหาหลายจุดมากๆ การหยุดโยคิดไม่ได้ยังเป็นเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยฝั่ง Lakers เนี่ยมี Austin Reaves มีดีโลเนี่ยก็ยังจับ Jamal Murray ไม่อยู่ ผมยังไม่เห็นว่าเขาจะหาวิธีหยุด Jamal Murray ได้เลย ซึ่งมองไปในมานั่งสำรอง มีดินวิดี้ป้องกันดี มีเกฟวินเซนต์ป้องกันดี แต่อันนี้ก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ลองใช้สำรองดูบ้าง ถ้าใช้สำรอง 2 ตัวนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัญหาตามมาคือตอนนี้เกมรุกของเกฟกับดินวีดี้เนี่ยมันไม่ได้ดีในมาตรฐานที่พึ่งพาได้พอเปลี่ยนลงมาได้เกมรับ แต่เกมรุกก็ drop มันก็เลยเป็นปัญหาหลายจุดที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่กล้าจะหยิบมาใช้ แต่ฝืนใช้ลีฟใช้ดีโลก็โดนเจาะเสียแต้ม และเกมรุกวันนี้ทั้งคู่ก็ฝืดไปอีก มันก็ยิ่งเป็น โอ้โห ก็น่าสงสารแฮมเขานะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงนะ และการเล่น combo ระหว่างโยคิดกับเมอร์เล่เนี่ยยังเป็น combo คู่หูที่ผมว่าไร้เทียมทานมากๆผมยังคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะหยุดเรื่องนี้ยังไง นี่เป็นสิ่งที่ต้องแก้อย่างเร่งด่วนสำหรับผมนะ ประเด็นที่ 4 เนี่ย ว่ากันด้วยเรื่องลอสแอนเจลิส Lakers หน่อยนะครับ ผมว่าอย่างแรกเลยสิ่งผมไม่ได้โทษนะ แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้จุดหนึ่งที่ผมเสียดายมากๆในช่วง quarter ที่ 3 กลางๆอ่ะที่ดีโลได้มีโอกาสวางอ่ะแล้วมันปิ้นออกอ่ะ ตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ Lakers นำมาตลอดเลยนะ พอดีโลวางลูกที่ควรจะลงแล้วไม่ลงอ่ะ มันทำให้โมเมนตัมทั้งหมดอ่ะ แม่งพังไปหมดเลย คือถ้าลูกนั้นเนี่ย ถ้าดีโลเขาวางลง Lakers จะนำ5ในกลาง quarter ที่ 3 พอเขาวางไม่ลงเนี่ยเรามีช่องว่าง 3 แต้ม และกลับมาโดน KCP สอย 3 ตีเสมอ โมเมนตัมแม่งโยนไปที่นักเก็ตหมดเลย แล้วก็มีการขอเวลานอกเบรกเกม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสมาธิแม่งกระเจิงไปหมดแล้ว ผมเลยรู้สึกว่า มันเป็นเกมมันเหมือน final เลยอะคือเกมนี้มันใหญ่มากๆ แล้วก็ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เลย วันนี้ Lakers สมควรแพ้แบบ 100%นะครับ วันนี้ Lakers ไม่ดีพอนะครับ คนที่มีปัญหาเนี่ยมีหลายจุดมากๆ จุดของดีโลผิดพลาดตรงนี้ 3 คะแนนของดีโลไม่ทำการยิง 9 ลง 1 field goal 11% lebronjames ครึ่งแรกเล่นได้ดี ครึ่งหลัง turnover 7 ครั้ง 7 ครั้งทั้งเกมเนี่ย และ turnover เยอะด้วย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงของเรานะครับ แล้วก็เกม rebound บอลก็ไม่ได้ ปัญหามีให้แปะให้ซ่อมเต็มไปหมดเลยสำหรับลอสแอนเจลิส Lakers นะครับ ประเด็นสุดท้าย สถิติหลังเกมที่น่าสนใจแล้วกัน Rui Hachimura ได้ 7 แต้มนะครับ แต่ก็ดูหายไปจากเกมนิดนึง เลบอนมี 27 คะแนน มี 8 assist มี 6 rebound แต่ว่ามี 7 turnover ลุง ลุงต้องฟื้นหน่อยนะลุงไม่งั้นเราลำบากแน่นอนนะครับ AD ท่านผอของเรามี 32 คะแนน 14 rebound 5 assist ก็ถือว่าใช้ได้นะ Austin Reaves มี 13 คะแนน field goal 55%แต่อยากให้ Austin Reaves เนี่ยป้องกันให้ดีกว่านี้วันนี้เกมรับก็ดูเป็นบ่อเป็นเหมือนกันดีโลนี้หนักเลย 13 คะแนน field goal 30%ยิง 9 ลง 1 3 แต้ม โคตรน่าผิดหวัง ดินวีดี้มี 0 คะแนน ทอเรียนสปินมี 11 คะแนนวันนี้ทอเรียนสปินลงมาใช้งานได้นะ ส่วนแจ็คสันเฮมี 0 แต้ม เกฟวินเซนต์มี 0 แต้ม เห็นว่า bench ของเราเนี่ยมันยังพึ่งพาใครไม่ได้ ตอนนี้ถ้าจะชนะเดนเวอร์ได้พวกเราต้องเล่นแบบ perform ดีที่สุดทั้งหมดนะ ไม่งั้นไม่รอดแน่นอน ส่วน Denver Nuggets ตัวสำรองอะผมเฉยๆนะ แต่ผมว่าตัวจริงพวกเขาเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเข้าฝัก MPJ Michael Porter Jr. มี 19 คะแนน Aaron Gordon มี 12 คะแนน 11 rebound Jokic มี 32 คะแนน 12 rebound 7 assist จะเห็นได้ว่ากอร์ดอนกับโยคิดเนี่ยก็ทำ double double แล้วก็ KCP มี 12 คะแนน ยิง 3 แต้มไป 4 ลูก field goal 40% Jamalmurray 22 คะแนน 10 assist 6 rebound ยังเกินต้านอยู่ แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยก็นิด ๆ หน่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตสันมี 8 แต้ม แล้วก็ที่เหลือก็ถั่ว ๆ ไป ยังเป็นปัญหาใหญ่ ผมว่าแผลใหญ่ของ Lakers เนี่ยคือการหยุดโยคิดแหละ ถ้าหยุดโยคิดไม่ได้ อย่างอื่นก็จะลามมา การเล่นเป็น double แบบการเล่นเป็น combo ระหว่างเมอร์เล่กับโยคิดก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เกมหน้าสำคัญมากครับ เกมหน้าสำคัญมาก ถ้าได้ 1-1 มาโมเมนตัมจะเปลี่ยน แต่ถ้าเป็น 2-0 เนี่ย มันก็อาจจะวกกลับไปเป็นบรรยากาศปีที่แล้วที่เราโดนกว่า 4 เกมรวดนะ ผมว่าเกมหน้าเนี่ยต้องส่งกำลังใจเยอะๆ และน่าจะเป็นเกมสำคัญเหมือนเกมวันนี้ วันนี้รู้สึกได้เลยว่าวันนี้ Lakers เน้นมากๆ อยากได้เกมนี้มากๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศซีรีส์แต่ คุณภาพของเดนเวอร์มันดีจริง ๆ อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้เขาจะกลับมายังไง ยังเป็นซีรีส์ที่เข้มข้นนะครับ ช่วงนี้ NBA Playoff สนุกทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนนะในช่วงบ่ายนี้ เย็นนี้นะครับผมมีเล่นบาส <laughs> celeb match นะครับ เล่นกับเหล่าดารา แล้วก็ผมอยู่เหล่ากับทีม athlete ของทาง Under Armour เล่นกับอาร์มณัฐการเมืองบุญ เล่นกับเต้เต้ เล่นกับโบ๊ทเล่นกับแคท แล้วก็ โอ้โห อีกหลายคนนะครับ เล่นกับเมจิกทักคมินเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมได้เล่นบาสกับเหล่าทีมชาติเนี่ย จะเป็นยังไงนะ หลังจากไปอเมริกามาครึ่งเดือนก็ใครว่างไปเจอกันที่งาน UA นะครับ หวังว่าจะได้เจอได้พูดคุยกันนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งงานที่สนุกสนุกแล้วเราได้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรเก็บเวลาลาแล้วครับ เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ